วันนี้ว่ากันถึงเรื่องความคืบหน้าการตั้งคณะกรรมการปรองดองและสมานฉันท์นะครับโดยคุณชวนประธานสภาได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าได้ยกหูโทรศัพท์ทาบทามอดีตนายกรัฐมนตรีหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คุณอานันท์ปันยารชุนพลเอกชวลิตยงใจยุทธทั้ง3ท่านเห็นด้วยกับแนวทางการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์และปรองดองนะครับและอีกหนึ่งคนที่พูดชื่อมาบอกว่าจะพยายามติดต่อก็คือคุณสมชาย วงศ์สวัสดิ์เป็นอดีตนายกรัฐมนตรี อีกหนึ่งคนนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้มันก็มีคนแซวเข้ามานะครับว่าเอ๊ะถ้าเอากันถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยทำไม ไม่ชวนคุณทักษิณซะเลยไม่ชวนคุณยิ่งลักษณ์ ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็อาจจะเป็นการแซวหรือเป็นการพูดในลักษณะตลกร้าย วัฒจาสมานฉันท์เนี่ย และปรองดองจริงๆเนี่ยมันควรจะทำอย่างไรผมย้ำนะครับว่าตลอด10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการเมืองไทยที่ร้อนแรงเนี่ยมีการพูดถึงคณะกรรมการปรองดองสมานฉันท์ขึ้นมาแล้วหลายชุดแต่ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จไม่เคยประสบความสำเร็จส่วนฝ่ายค้านบอกว่ายังไม่ถึงขนาดจะร่วม หรือไม่ร่วมนะครับฝ่ายค้านบอกว่าขอดูท่าทีก่อน ขอดูทรงก่อนว่าง่ายๆว่าเอ๊ะมันจะออกมาทรงไหนอย่างไรว่าจะเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมนะครับเอาตรงนี้ก่อนนี่คือความคืบหน้าล่าสุดบางคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะมันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งเป็นความหวังบางคนก็บอกว่าลมๆแรงๆนะบางคนก็บอกว่ารู้ไตนะต้องการซื้อเวลาหรือว่าเตะทวงเวลาใช่หรือไม่ผมไม่แน่ใจว่าคุณชวนซึ่งพยายามดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยนะครับมีความตั้งใจและจริงใจขนาดไหนแต่ผมคิดว่าหลักของการแก้ไขปัญหาเนี่ยนะหลักของการแก้ไขปัญหาเนี่ยเราต้องกลับมาดูที่ต้นตอของปัญหาในครั้งนี้ก่อน นะ ผมถามจริงนะอันนี้เอาแบบง่ายๆเลยนะ ถ้านักเรียนนักศึกษา เขาไม่ออกมาชุมนุมไม่ออกมาเรียกร้อง ไม่ออกมาเสนอเรื่องปฏิรูปสถาบัน10 ข้อเรื่องแก้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเรื่องไล่พลเอกประยุทธ์ออกเนี่ย สถานการณ์เนี่ยมันจะเดินมาถึงวันนี้ไหม ก็ตอบให้ชัดเลยนะครับว่าไม่มีทาง ไม่มีทาง และการที่จู่ๆพลเอกประยุทธ์ก็ไปประชุมสภา2 วันแล้วก็บอกว่าอยากให้มีการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์และปรองดอง สมานฉันท์และปรองดอง มันก็เกิดมาจากการชุมนุมขับไล่พลเอกประยุทธ์ที่แพร่กระจายไปยังต่างจังหวัดและก็พื้นที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นเนี่ย สมานฉันท์กับใคร ปรองดองกับใคร กลุ่มแรกที่ต้องพูดถึงเนี่ยก็คือกลุ่มราษฎรนี่แหละที่เขาตั้งชื่อตัวเองว่ากลุ่มราษฎร แต่คุณชวนกลับไปเชิญคุณอานันท์มาไปเชิญคุณอภิสิทธิ์มาไปเชิญพลเอกชวลิตมา ซึ่งที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาหลายเดือนจะว่ากันตั้งแต่ก่อนโควิดด้วยซ้ำไปคนเหล่านี้ก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรที่นำมาสู่การ เคลื่อนไหว ซึ่งการเคลื่อนไหวของกลุ่มนักเรียนนักศึกษาและประชาชนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับมันมีการยกระดับขึ้นมาทีละนิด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  เพราะนั้นถ้าพูดถึงความเป็นไปได้ในการตั้งคณะกรรมการเนี่ยนะครับมันก็ต้องไปคุยกับกลุ่มราษฎรก่อนส่วนจะไปคุยกันยังไงเนี่ยนะครับพูดยากมากๆเพราะว่าพวกเขาก็บอกว่าไม่มีแกนนำพวกเขาก็ชูธงพลเอกประยุทธ์ต้องออกแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนแล้วก็ ปฏิรูปสถาบัน10 ข้อนะครับ เมื่อฝ่ายที่ต้องไปคุยกับเขาฝ่ายแรกเนี่ย และก็เหมือนกับว่าฝ่ายกลุ่มราษฎรเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคณะกรรมการสมานฉันท์และปรองดองในครั้งนี้เลยแม้แต่น้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องติดตามดูก็เอามาสอบถามเป็นความคิดเห็นของคุณผู้ชมแล้วกันว่า คิดว่ามันเป็นการซื้อเวลายื้อเวลา หรือ มันไม่มีทางประสบความสำเร็จหรอกตั้งไปก็เท่านั้น หรือคิดว่ามันจะมีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จจริงๆนะครับ วันนี้ต้องมองให้ออกนะครับว่า คือนักการเมืองคือผู้ใหญ่คือใครก็ตามแต่เนี่ยเวลานั่งคุยกันเนี่ยนะครับ การเมืองแบบเก่าคุยกันทีไรก็จบกันไม่รู้ว่าเป็นภาษาเกี้ยเสียแบบนี้ได้หรือเปล่า แต่รอบนี้กับเด็กนะรอบนี้กับนักเรียนนักศึกษาและคนหนุ่มสาวประชาชนจำนวนหนึ่ง ต่อให้ท่านไปคุยกันท่านตกลงกันอีท่าไหนอย่างไรแต่ถ้าพวกเขาไม่เอามันก็เท่านั้นนะครับ